มาคลิปนี้กันบ้างนะคะสำหรับคนทรงหน้ายาวค่ะว่าเหมาะกับแว่นทรงไหนที่ใส่แล้วเข้ากับรูปหน้านะคะ ลักษณะของคนทรงหน้ายาวค่ะ ก็คือช่วง หน้าผากเนี่ยจะกว้าง ไม่มีแก้มค่ะ ช่วงหน้าจะยาวแต่ช่วงคางอะค่ะจะแคบ แว่นสำหรับคนทรงหน้ายาวคือ หนึ่ง คือควรเลือกแว่นที่มีรูปทรงลักษณะเลขาคณิตค่ะ หรือว่าเป็นแว่นทรงเหลี่ยมไปเลยก็ได้ค่ะ ให้ความเหลี่ยมเนี่ยออกไปด้านข้างขมับสักนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าแว่นทรงพวกนี้จะช่วยลดความยาวของหน้าได้ค่ะสองค่ะ เลือกแว่นที่มีลักษณะกรอบค่อนข้างหนานิดนึง หรือว่าเลือกเป็นกรอบพลาสติกไปเลยก็ได้นะคะ ยิ่งเป็นสีดำหรือสีเข้มๆยิ่งดีค่ะ เพราะว่าความเข้มความหนาของแว่นเนี่ยมันจะไปช่วยทำให้ใบหน้าเราดูสมส่วนยิ่งขึ้นค่ะสามค่ะ หลีกเลี่ยงแว่นที่เป็นทรงหยดน้ำหรือแว่นทรงย้อยที่ลงมาที่แก้มค่ะ เพราะว่าแว่นทรงพวกนี้มันจะยิ่งใส่แล้วยิ่งทำให้หน้าเราอะดูยาวขึ้น หากท่านใดมีข้อสงสัยอยากสอบถามปัญหาเกี่ยวกับด้านสายตา หรืออยากให้มินเนี่ยช่วยเลือกแว่นก็มาหามินได้ที่ร้านแว่นตายูนินะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวกเนี่ยก็สามารถทิ้งคำถามค่ะไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ